สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่สามารถทำเงินได้จริงนะไม่ต้องลงทุนนะไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับเล่นวันเดียวก็ถอนเงินได้เลยนะครับเงินเข้าไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะที่ผมได้รับมานะซึ่งแอปนี้นะคือเป็นแอปเล่นเกมนะครับที่คุณอาจเคย รู้จักแล้วก็เคยผ่านตามมาแล้วนั่นเองนะก็คืออันนี้คือผมเล่นแอปที่มีชื่อว่าแอป hago นะครับแต่ว่าเราต้องเล่นกับอีกแอปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแอปใหม่ล่าสุดที่ไม่ใช่แอป money well นั่นเองนะที่ผมเคยรีวิวไว้นะแต่ว่ามันเป็นแอปใหม่นะที่ไม่ใช่แอปของ money well นะซึ่งเป็นแอปอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับวันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ผมมีแอปหาเงินฟรีนะเป็นแอปใหม่ล่าสุดนะครับก็เป็นแอปในการที่เราเล่นเกมแล้วก็ได้เงินจริงนะครับแอปนี้นะครับมันก็คล้ายๆกับแอปที่มีชื่อว่า money well นะครับที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยดูนะก็สามารถที่จะไปรับชมได้เลยนะครับโอเคครับผมนะในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดวิธีการสมัครสมาชิกวิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้แล้วก็ต้องทำยังไงเราถึงจะสามารถถอนเงินนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครนะที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ โอเคครับผมนะก็สำหรับแอปใหม่ในวันนี้นะเป็นแอปเล่นเกมได้เงินก็มีชื่อว่าแอป money rawr นะก็เป็นแอปในการเล่นเกมแล้วก็รับบัตรของขวัญทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นค่ายที่มาจาก money rawr Company นั่นเองนะครับซึ่งแอปนี้นะครับก็มีคน ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านครั้งนะมากกว่าหนึ่งล้านครั้งนั่นแหละเนาะแล้วก็ผู้เล่นนะก็ประมาณอายุสิบสองปีขึ้นไปนะครับตรงนี้เนาะดาวก็ได้ประมาณ สี่จุดสอง ดาวนะครับมีคนให้ดาวประมาณ สองหมื่น คนนะครับตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับก็จากคุณจอมนันนะครับก็บอกว่านะครับเล่นจริงถอนจริงค่ะแอปนี้นะครับรักเลยจ่ายจริงทุกคนอ่าโอเคนะก็ถือว่าแอปนี้จ่ายจริงเนาะเรามาดูนะในส่วนของเกี่ยวกับแอปนี้กันก่อนนะครับแอปนี้นะครับก็คือเป็นแอปในการเล่นเกมเนาะมันคล้ายกับแอปของ money well นั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นค่ายเดียวกันหรือเปล่านะครับในส่วนนี้เพราะว่ารายละเอียดในส่วนนี้คือมันคล้ายกันมากทุกคนนะอ่าก็ในส่วนของ money rawr นะครับก็เปิดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกหนึ่ง นะครับก็ประมาณสามปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับอ่าวันนี้ก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วนั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดกันนะครับกดติดตั้งตรงนี้เลยนะครับผม โอเคทุกคนนะฮะหลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ ก็คือเป็น Money Rawr นะครับ ก็มันคล้ายกับเกมของอันนี้ทุกคนนะที่เป็น Money View นั่นเองนะ อ่า ก็เดี๋ยวเรากดเข้าไปในส่วนของ Money Rawr ก่อนนะว่ามันต้องทำอะไรยังไงกันบ้างเนาะ อ่า กด Money Rawr นะ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็จะเป็นในส่วนของการอ่าติดตั้ง แล้วก็การยอมรับอะไรสักอย่าง อันนี้ก็ Welcome Term of Use นะครับ ก็คือเป็นเงื่อนไขของการสมัครสมาชิกนะ ตรงนี้เขาบอกว่าการสมัครสมาชิกนะครับ เขาจะเอาข้อมูลนะ registration data ก็คือข้อมูลในการสมัครสมาชิกก็คือ หนึ่ง อีเมลนะครับ สอง ก็คือเป็น date of birth ก็คือวันเดือนปีเกิด สาม คือเพศนะครับ ชายหรือหญิงนะ แล้วก็ สี่ install app include the use duration and use history ครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับการติดตั้งแอปเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะ อ่าแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะ เลื่อนนะครับ อ่า เรากดที่ตรงนี้ก็ได้เนาะ พอเราเลื่อนลงมาจนสุดนะครับ เราก็กดคำว่า accept ตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะยอมรับ หรือใครจะอ่านก่อนก็ได้เนาะ ถ้าเราอ่านก่อนแล้วก็เราคิดว่าไม่โอเค แล้วก็ไม่ไม่เล่นแอปนี้ก็ได้เหมือนกันนะ โอเค ถ้าเราโอเคเราก็กดยอมรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเป็นในส่วนของการสมัครสมาชิกนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ จะเป็นทางของ Facebook กับทางของอีเมลนั่นเองนะ เราเลือกเลยว่าเราจะสมัครผ่านอะไรนั่นเองนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอสมัครก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนนะ หลังจากที่เรากดสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า กดสมัครผ่านอีเมลนะ ก็คือเชื่อมต่อกับบัญชีอีเมลของผมนะ อ่า แล้วก็จากนั้นก็ให้เราเลือกอายุแล้วก็เพศของเราด้วยนะครับ แล้วก็กด go for it นั่นเองนะครับ ก็จะมีเพศก็คือเป็นของเราเป็นชายคือ male หรือเปล่า น่าจะใช่เนาะ ส่วนอายุผมขอใส่ก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้เราใส่ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เลยนะครับผม โอเคทุกคนนะครับ หลังจากที่เรากดใส่อายุแล้วก็ใส่เกี่ยวกับเพศของเรานะครับ จากนั้นก็ให้เขาบอกว่าเขาขอใช้สิทธิ์นะครับในส่วนของตรงนี้นะ มันคล้ายกับเกมของ money well มาก ก็คือเราต้องให้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ให้สิทธิ์ก็คือเราจะไม่สามารถที่จะเล่นเกมที่สามารถที่เชื่อมต่อกับแอปของ Money Rawr ตรงนี้ได้นะครับ มันก็คล้ายกันเลยเนาะ อ่า ก็ตรงนี้คือให้เรานั้นตัดสินใจดีๆว่าเราจะให้สิทธิ์หรือเปล่า การให้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าอ่า Money Rawr นะครับ ก็จะสามารถที่จะเข้าถึงเกี่ยวกับข้อมูลของเรา อ่า การใช้แอปของเราในส่วนของเบอร์ ในส่วนของมือถือของเราตรงนี้ด้วย ซึ่งถ้ามีข้อมูลสำคัญสำคัญตรงนี้คือ อ่า เราก็ไม่ไม่ควรที่จะเล่นแอปนี้นั่นเองนะ แต่ว่าเครื่องของผมเครื่องนี้คือมันไม่ใช่ มันไม่มีเครื่อง มันไม่มีข้อมูลที่สำคัญมากๆนะ ผมก็เลยเลิกเล่นนั่นเองนะ ผมกดที่ grant ตรงนี้เลยนะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ มันขึ้นน่าจะเป็นขึ้นสีดำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจให้เราอ่านดีๆนะ มันขึ้นข้อความอะไรสักอย่างให้เราอ่านนะครับ การติดตามใช้อุปกรณ์ของเรานั่นเองนะ แล้วก็ถ้าเราโอเค เรายอมรับแล้วก็กดตกลงนั่นเองนะครับอ่าจากนั้นก็นะครับผมนะมันก็จะขึ้นมาในส่วนของ แอปพลิเคชันนั่นเองนะ ก็คือเป็นของ money rawr นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะอ่าก็เขาเขียนว่า welcome นะครับอ่าจากการที่เราสมัครนะ แค่เราเล่นอย่างเดียวนะ แค่เราสมัครอย่างเดียวนะ เราได้รับเลยทุกคนนะ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนั่นเองนะ แค่เราสมัครนะ เราได้รับเลยนะ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนะ ในส่วนของแอปนี้นะ ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับ ไม่ต้องลงทุนนะครับผมนะ ถอนเข้าบัญชีของอ่า paypal นะครับ แล้วก็ถอนเงินได้จริงนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรากด let's go ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า ผมจะพาทัวร์นะ นั่นก็คือจะพาไปดูนะว่ามันมีอะไรกันบ้างเนาะ อ่า ในส่วนนี้ครับ มันมีแค่สองเกมตอนนี้นะ ก็คือเกม hago นะครับ กับเกมของ Poker ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมจะไม่เล่นในส่วนเกมพวกนี้นะ ผมจะกดตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับ อ่า ผมกดตรงนี้ก็คือว่าเป็นในส่วนของอ่าคะแนนของเรานะ ก็คือเป็นข้อมูลของเรานะครับ ก็คือตรงนี้เลย เรามีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนะครับ ถ้าเราจะถอนเงินนะ ในส่วนนี้คือเป็นประวัติคะแนนของเราผมได้รับวันนี้นะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนจากการที่สมัครสมาชิกนะครับ ส่วน to the payout อ่า มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับ อ่า ใช่แล้วทุกคนนะ มันเป็นการถอนเงินแล้วก็การถอนเงินมันก็เหมือนเป๊ะเลยครับผมนะกับ Money Well นะครับ ก็ถอนเงินอยู่ที่ สองพัน คะแนนจะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์นะ ซึ่งผมยังไม่สามารถที่จะถอนได้อีกนะครับ เพราะว่าผมมีแค่ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนเองเนาะ ซึ่งถอนอยู่ที่ สองพัน คะแนนนั่นเองนะครับ ถอนสูงสุดน่าจะเป็น แปด ดอลลาร์เหมือนกัน อ่า ใช่แล้วทุกคนนะ เหมือนกันเป๊ะเลยทุกคนนะ ในส่วนของ future ตรงนี้นะ มันคืออะไร อ่า ตรงนี้ก็คือในส่วนของหน้าตาหลักเนาะ Payout ก็คือเป็นการถอนเงินนะครับ แล้วตรงนี้คืออะไรเอ่ยนะ เรามาที่ตรงนี้ทุกคนนะครับ ที่ภาพโปรไฟล์ของเรา อ่า ตรงนี้มันก็จะมีอีเมลของเราด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีชื่อของเรานะครับ แล้วก็ให้เราใส่ชื่อตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ให้เราใส่ อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับ อันนี้ก็คือเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร เป็น เอา อ่า อันนี้คืออายุนะครับ แล้วก็อันนี้คือเพศของเราเนาะ ให้เราใส่ชื่อตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดเซฟไปนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ชื่อก่อนนะครับ อ่า ซึ่งผมก็ใส่ชื่อเป็น ANC Studio นั่นเองนะครับผม โอเค เราก็กดย้อนกลับได้นะครับ ก็คือย้อนกลับเลยนะ แล้วก็ให้เรานะครับมาที่เมนูตรงนี้ทุกคน มันคืออะไรที่เป็นเหรียญข้างล่างนี้เองนะครับ อ่า กดเข้าไป อ๋อ มันคือการถอนเงินเหมือนเดิมเนาะ อ่า ออกไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือมาที่ตรงนี้ทุกคนนะ ที่เป็นขีดตรงนี้นะ ขีดสามขีดนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีเมนูย่อยๆอีกก็คือเป็นเมนู feature นะครับ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ในส่วนของแอปต่างๆที่มีอยู่อ่าใช่แล้วทุกคนนะ มันมีแอปอะไรบ้างตรงนี้นะ อ่าแล้วก็เมนู Payout ก็คือเมนูของการถอนเงินนะครับ มันไม่มีเมนูอะไรมากมายนะ มันคล้ายกับ money well นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมนู My App ก็คือเป็นเมนูที่ เกี่ยวข้องกับว่าตอนนี้นะเรามีแอปอะไรอยู่ที่เราเล่นอยู่กับเชื่อมต่อกับ กับแอปนี้นั่นเองนะ ซึ่งไม่ยังไม่มีตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่โปรไฟล์นะครับ ตรงนี้คือโปรไฟล์ตรงนี้นะ โปรไฟล์ก็คือเป็นในส่วนของประวัติของเรา ก็คือเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราก็มีอีเมล ชื่อ username แล้วก็อายุ แล้วก็ เกี่ยวกับเพศของเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็น info help นะครับ ตรงนี้นะ ก็คือเป็นอะไรเอ่ย กดเข้าไปเนาะก็คือเป็นเกี่ยวกับคำถามต่างๆนะครับ ก็จะเป็นแบ่งเป็นหมวดหมู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคะแนนนะ coin อันนี้ก็คือเป็น แอป general general information เกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานอะไรสักอย่าง อันนี้เกี่ยวกับการถอนเงินนะ อันนี้เกี่ยวกับการสมัครสมาชิก อันนี้เกี่ยวกับ Account Profile ของเรา แล้วก็อันนี้คือเป็นเพื่อนเกี่ยวกับเพื่อนของเรานั่นเองนะ ต่อมาก็คือเมนูต่อมาคือเมนู invite friend ก็คือเมนูการเชิญเพื่อนนั่นเองนะกดเข้าไปนะครับ เราสามารถที่เชิญเพื่อนได้นะครับ ตรงนี้เราก็กด invite ตรงนี้ แล้วก็หรือจะกดแชร์ไปยัง Facebook ก็ได้ ถ้ากด invite ไปนะครับ มันก็จะขึ้นให้เราเลือกว่าเราจะ ส่งให้ใครนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ โอเคครับผมนะ สมมติว่าผมเชิญที่ ไลน์ แล้วกันนะครับ กดที่ ไลน์ นะ ผมกดแชร์นะครับเมื่อกี้นะที่ ไลน์ ของผมนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะเปิดใน ไลน์ นะครับ โอเคทุกคนนะ ผมกดแชร์ไปที่ ไลน์ เมื่อกี้นั่นเองนะ ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะ หน้าตาของลิงก์นั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็มาที่ แอปใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วก็มันไม่มีแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเล่นแอปแล้วกันเนาะ ผมจะกดเล่นแอปของ hago แล้วกันนะ ผมจะกดเล่นแอป hago นะ ผมจะกดดาวน์โหลดแอป hago นะ เขาบอกว่าอะไรตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า อ่า ถ้าเราเล่นแอป hago ตรงนี้นะ อ่า ก็ไม่ใช่เขาว่าให้เราไปดาวน์โหลดแอป hago นะ ก็คือเป็น Play and Collect นะ ผมกดที่ hago แล้วก็กด Open Now นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดติดตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่ง โอเคทุกคนนะ ผมก็ได้ทำการนั่นดาวน์โหลดแอป hago เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่เปิดผ่านแอป hago นะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จนะ ให้เราออกจากจากแอปนะครับ ก็คือให้ออกจากแอปเลยทุกคน แล้วก็ให้เราเข้าแอป money rawr ใหม่นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้คือเป็นวิธีนะ เพราะว่าบางบางบางครั้งคือถ้าเราเข้าผ่านแอปเลยนะ โดยตรงนะ เราจะไม่ได้เหรียญนั่นเองนะ มันมีปัญหาเกี่ยวกับเหรียญนะ อ่าเขาเขียนว่า earn coin play hago for reward ก็คือว่าให้เรารับรายได้จากการที่เราเล่นแอป hago ก็มาที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็นับให้เรานะครับมาที่คำว่า my app ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็คือนะครับเขาว่าให้เราเล่นแอป hago ยังไงนะ เขาบอกว่า play หกสิบ second ก็คือ หกสิบ วิ หกสิบ นา หกสิบ วินาทีนะ ก็คือประมาณ หนึ่ง นาทีแหละนะ หกสิบ วินะครับ หกสิบ วินาที หรือเท่ากับ หนึ่ง นาทีนั่นเองนะ หกสิบ วินะ อ่า ก็คือ to get นะครับ เจ็ดสิบ coin นะครับ ตรงนี้นะ เขาบอกว่านะ ถ้าเราเล่นจนครบ หนึ่ง นาทีนะ เราจะได้รับอยู่ที่ เจ็ดสิบ คะแนนด้วยกันนะครับผม อ่า แล้วก็ total play ตอนนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะ ชั่วโมง นาที วินาทียังไม่เคยเล่นนะครับ ซึ่ง อ่า ถ้าผมจะถอนเงินนะ ผมต้องถอนอยู่ที่ประมาณ อ่า สองพัน คะแนนหรือเปล่านะ เขาเขียนว่าถ้าเราจะถอนเงินขั้นต่ำนะ ต้องมีอยู่ที่ สองพัน คะแนน ตอนนี้ผมมีเหรียญนะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนน ผมต้องหาอีกประมาณ อีกประมาณเท่าไหร่ อีกประมาณ สองร้อย คะแนนด้วยกันนะครับ ซึ่ง สองร้อย คะแนนคือเราต้องเล่นแอป hago ประมาณ สาม นาทีนะครับ เจ็ดสิบคูณสามนะ เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ คือประมาณ สองร้อยสิบ นาที โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นแอป hago กัน ผมจะลองกดที่ตรงนี้นะครับ ได้หรือเปล่า ถ้าแอปของ money well มันจะได้ทุกคน อ่า ผมกดแล้วได้นะครับ ตรงนี้คือให้เราล็อกอินด้วยนะครับ ผมจะสมัครสมาชิกก่อนครับ อ่า ผมจะสมัครผ่านอีเมลแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสมัครสมาชิกในส่วนของแอป hago นะครับ แล้วก็ผมได้ลองเล่นนะครับ เกมเมื่อกี้คือเกมสงครามของแกะนะ แล้วก็จะมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าการเล่นแอป hago แล้วก็ได้เงินนั้นมันต้องทำยังไงกันบ้างเนาะ อ่า ผมก็ได้ลองเล่นแล้วนะครับ เมื่อกี้นะประมาณหนึ่งตาด้วยกันนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ คือเป็นเกมล่าสุดที่ผมเล่นไปเนาะ เมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดเพราะมันมีภาพที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของภายในแอปกันนะ ผมว่าผมน่าจะเล่นนานแล้วเมื่อกี้เนาะ อ่า ทุกคนนั่นได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คะแนนด้วยกันนะครับ ผมเล่นไปเมื่อกี้นะครับ ผมเล่นไปเมื่อกี้กี่นาที อ่า ผมเล่นไปเมื่อกี้คือ สอง นาทีด้วยกันเนาะ โอ้ย เมื่อนิดเดียวเองทุกคนนะ เกือบจะได้ สาม นาทีแล้วทุกคน ผมรีบออกไปเมื่อกี้ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นใหม่แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวผมขอเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะเมื่อกี้ก็เล่นไปจบอีกตาหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูนะในส่วนของแอปกันนะว่ามีเงินว่ามีเหรียญเข้ามาหรือเปล่านะครับ อ่า สรุปว่าเหรียญไม่เข้ามานะครับในส่วนนี้เนาะ เออ เหรียญเข้ามาแล้วทุกคนนะ อ่า ได้มาอยู่ที่ อ่า สองพันสิบแปด นะ ก็สามารถถอนเงินได้แล้วนั่นเองนะ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือว่าตรงนี้นะครับ ถ้าเราเล่นจนครบ หกสิบเก้า วินาที เราจะได้รับเพิ่มอีกประมาณ แปดสิบ คอยด้วยกันนั่นเองนะครับ อ่า ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปถอนเงินกันนะ ผมเล่นแค่ ห้า นาทีเองนะครับ ทุกคนเนาะ เราจะไปถอนเงินก็มากดที่ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้คือเป็นคะแนนที่เราได้รับมานั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรากดที่ Payout นะครับ แล้วก็มาที่ Payout ตรงนี้นะครับ วิธีการถอนเงินนะครับทุกคนอ่าจากนั้นก็ตรงนี้มันก็จะขึ้นให้เราสามารถที่จะถอนเงินได้นั่นเองนะ กดถอนเงินตรงนี้นะครับ เลือกเลยแล้วก็จากนั้นก็เขาว่าให้เรานั้นทำการ verify หน้าของเรานั่นเองนะใบหน้าของเรากด start ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดก่อนตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะผมทำการ verify นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็กดโอเคตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา verify เสร็จแล้วเนาะจากนั้นก็นะให้เรากดถอนเงินกันนะครับ ตรงนี้ก็เขาให้เรานั้นนะผมนะทำการล็อกอินนะครับ ในส่วนของอ่า paypal ของเรานั่นเองนะครับ โอเคทุกคนนะผมทำการกดถอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะเราก็ตรงนี้เขาว่า your love free money อ่าให้เราแชร์ไป แต่ว่าถ้าเราไม่อยากแชร์ก็กด cancel ผมขอไม่แชร์ไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้คะแนนผมก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เราแค่รอนะรอให้เงินเข้ามาแค่นั้นเองนะครับ ก็ครั้งก่อนที่ผมเล่นแอปของ money well นะก็ใช้เวลาประมาณ ผมเล่นประมาณนี้แหละเวลาสามทุ่มนี่แหละที่ผมถอนเงินไป แล้วก็เงินเข้าประมาณตอนเที่ยงคืนนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราดูกันว่าในส่วนของแอปนี้นะผมถอนไปเวลาสามทุ่มนะเงินจะเข้าประมาณเวลากี่ทุ่มนะนั่นเองนะหรือใช้เวลากี่นาทีนั่นเองนะกี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรารอกันเลยนะครับโอเคทุกคนนะครับผมนะตอนนี้ก็เงินได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผ่านไปเกือบเกือบยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทุกคนนะ ก็ผ่านไปประมาณกี่ชั่วโมงผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะก็อันนี้ทุกคนนะเขาเขียนว่าสถานะคือเพจเอานั่นเองนะก็คือเป็นการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดในส่วนของอ่าบัญชีนะของ paypal กันนะครับ นี่เลยนะครับผมนะก็ได้รับมาแล้วนะครับ ก็จากแอป money well เอ้ย Money money rawr นะครับอ่าขออภัยทุกคนนะ ก็เป็นแอป money rawr นะจากค่ายเดียวกันนะครับ ค่ายของ Just Dig จี เอ็ม บี เอช นะครับ ก็ได้รับมา ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ยูโรด้วยกันนะครับ ซึ่งเราถอนเป็นเงินดอลลาร์ แต่ว่าเขาให้มาเป็นเงินยูโรนะครับ อ่า ก็ได้รับเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ ก็เที่ยงคืนเมื่อกี้เองนะครับ ก็ผ่านไปประมาณ สอง ชั่วโมงเมื่อกี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอีเมลกันนะครับ ว่ามีอีเมลเข้ามา แล้วก็เวลามันตรงกันหรือเปล่านั่นเองนะครับ แล้วก็จำนวนเงินก็ตรงกันไหมนั่นเองนะ ซึ่งไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนนี้นะ และนี่นะครับก็คือในส่วนของอีเมลนะครับ ก็มาจาก money rawr นะครับ you have payout นะ ก็คือคุณมีการชำระเงิน คุณมีการจ่ายเงินคือได้รับเงินแหละเนาะ ก็ได้รับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ยูโรนะ เวลาก็เหมือนกันเป๊ะเลยทุกคนนะครับ ก็ประมาณเวลาเที่ยงนะ ยี่สิบเอ็ด นาทีเมื่อกี้นะ วันที่ วันที่นะครับ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยกันนะครับ อ่า ก็จาก money rawr นะ ก็ถือว่านับชัดเจนนะครับ ชื่อก็คือเป็นชื่อของผมนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ก็นะครับเราก็มาสรุปกันนะครับว่าแอป money rawr นะ สามารถที่จะเล่นได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็เล่นแค่วันเดียวสามารถถอนเงินได้จริงนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็รีบๆไปเล่นกันนะครับ ตอนนี้เขายังจ่ายเงินอยู่นะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแอปพวกนี้แอปประเภทการเล่นฟรีก็คือมันมีเวลาจำกัดของเขาอยู่แล้วนั่นเองเนาะ บางทีผ่านไปหนึ่งปีสองปีเขาอาจจะปิดตัวก็ได้นะครับ แต่ว่าแอปนี้นะผ่านไปสามปีแล้วตอนนี้ก็ยังจ่ายเงินอยู่นะครับสำหรับใครที่สนใจนะผมนะก็เหมือนเดิมเลยทุกคนเนาะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อ่า ถ้าใครอยากให้ผมนะทำคลิปเกี่ยวกับแอปอะไรนะครับที่ถูกกฎหมายเนาะที่ไม่ใช่การพนันพวกนี้นะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ชื่ออ่าเกี่ยวกับแอปนั้นได้เลยนะครับอ่าก็สำหรับวิดีโอนี้นะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ